ผู้ปิดทองหลังพระอีกหนึ่งคนค่ะ กบ ปภัสรา ปิดทองหลังพระยื่นมือเข้าช่วยเหลือป้าแมว ดาวพระศุกร์มอบเงินกว่า หนึ่งแสน บาทให้ซื้อบ้านค่ะ กราบหัวใจกบ ปภัสราเตชะไพบูลย์ผู้ที่ปิดทองหลังพระตัวจริง ยื่นมือเข้าช่วยเหลือมอบเงิน หนึ่งแสน บาทให้กับป้าแมวดาวพระศุกร์ซื้อบ้านหลังจากป่วยไร้งานและไร้เงินค่ะ จากกรณีที่ดาราอาวุโสอย่างป้าแมวรุ่งการดาหรือที่รู้จักกันก็คือป้าแมวดาวพระศุกร์เจ้าตัวนั้นได้ป่วยโรคปอดติดเชื้อ และยังมีโรคอื่นๆรุมเร้ามากมายค่ะทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปไร้งาน ไร้เงินมารักษาตัว หนำซ้ำแล้วยังจะต้องอยู่คนเดียวเพียงลำพังในบ้านเช่า เอื้ออาทรย่านบางบัวทองจนต้องอ้อนวอนของานในวงการเพื่อหาเงินไปประทังชีวิตค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นที่น่าชื่นชมมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับซุปตาอีกหนึ่งคนที่เป็นผู้ปิดทองหลังพระมาตลอดเลย นั่นก็คือนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างกบ ปภัสรายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือป้าแมว หลังไปเยี่ยมได้มอบเงินจำนวนเงิน หนึ่งแสน บาท ให้นำไปซื้อบ้านที่อาศัยอยู่ตอนนี้ค่ะในนั้นป้าแมวเองกล่าวว่าหลังจากที่ทุกคนทราบเรื่องว่าเราป่วย เขาก็ยื่นเข้ามาช่วยเหลือกันเยอะทั้งที่โทรมาสอบถาม และโอนเงินมาช่วยเหลือขอบคุณทุกคนมากๆทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณป้านั้นหายไวๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ